นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศ และพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงเกล้า ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระ ขอโอกาสเพื่อนสัตมิก ขอเจริญสุขสวัสดีแด่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เสียงธรรมเสียงเทศน์สร้างสุขี ธรรมะเสนาะกว่าดนตรีเพราะพริ้ง นำจิตจากอเวจีมืดจัดท่านเอ่ย สุขสว่างสลายทุกข์ทิ้ง เสนาะแท้เสียงธรรม ช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปขอเชิญเราท่านทั้งหลายมาร่วมกันเจริญกุศล ด้วยการฟังพระสัทธรรมที่จะนำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง เพื่อให้เกิดการสั่งสมปัญญาบารมี เป็นบุญกุศลอีกชนิดหนึ่ง ที่เราท่านทั้งหลายทำได้ แล้วก็เป็นประโยชน์อันสูงสุด เพื่อเป็นแสงสว่างเครื่องนำทางของชีวิตเราท่านทั้งหลาย เมื่อนั่งตั้งกายให้พร้อมที่จะเจริญพระกรรมฐาน ในการตั้งใจฟังธรรมะ นั่งสมาธิเจริญภาวนาไปด้วย ด้วยการสำรวมจิต สำรวมวาจา สำรวมกาย การนั่งสมาธิในรูปแบบของการนั่งสมาธิภาวนา พร้อมกับใช้เสียงธรรมะเป็นเครื่องกล่อมจิตใจ บางทีบางครั้งเราท่านก็จะงงว่า เอ๊ะ จะให้นั่งสมาธิ หรือว่าจะให้ฟังธรรม ถ้าเอาหูฟัง มันก็ได้อยู่เฉพาะความจำ แต่ถ้าเอาใจฟังให้ลงสู่ใจ มันมีวิธีการทำ ท่านทั้งหลายลองนั่งนิ่งๆเฉยๆ เบื้องต้นก็อาจจะส่งใจ ไปรู้สึกรับรู้เสียงที่มากระทบโสตประสาท มากระทบหูนั่นแหละ แต่ขอให้เรานั่งนิ่งๆเฉยๆก่อน แล้วก็อาศัยเสียงธรรม ผ่อนคลายสบายๆ เมื่อไปสักระยะหนึ่ง จากที่ร่างกายนั่งนิ่งๆอยู่ ใจก็จะเริ่มกลับมาสนใจดูที่ลมเข้าลมออก โดยไม่ต้องใส่ใจสนใจว่าพูดเรื่องอะไร แล้วก็ไม่ต้องไปคิดตามในเรื่องนั้นๆ เพียงแค่ให้น้อมใจกลับมา รู้ที่ลมเข้าลมออกเบาๆ ผ่อนคลาย ถ้าจะได้ยินเสียงธรรมะ ก็เพียงแต่ว่าสักแต่ว่าได้ยินเฉยๆไปเท่านั้นแหละ เมื่อใจรู้ลมเข้าลมออกอย่างผ่อนคลาย ร่างกายนั่งนิ่งไม่ขยับ การที่ไม่ขยับก็ไม่ต้องไปฟุ้งซ่านหรือปรุงแต่งที่จะต้องเปลี่ยนอย่างนั้นเปลี่ยนอย่างนี้ แต่สำรวมลงอยู่ที่จิตอยู่ที่ลิ้นปี่ เวลาลมหายใจมันละเอียดเบาเบาลง จนกายเบาจิตเบารู้อยู่ที่ลิ้นปี่ แต่นี้ใจก็จะออกรับรู้ รับทราบได้ยินเสียง จะมีความรู้สึกว่า เสียงนั้นอยู่นอกๆที่มากระทบหูแล้วก็ดับ แต่ก็ลงสู่ใจ อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกโดยไม่ใช้ความสำคัญมั่นหมายอะไร แต่มันจะบันทึกลงไปสู่ใจ โดยไม่ต้องไปกังวลว่าจะฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เมื่อสมาธิมันเริ่มจดจ่อเริ่มนิ่งอยู่กับการเพ่งที่ลมหายใจ จนลมหายใจเบาละเอียดลงละเอียดลง ใจก็จะออกรับรู้รับทราบทางทวาร คือมันสุมรวมอยู่ข้างใน แต่การทำหน้าที่ของใจที่จะไปรับรู้ในโสตประสาทนั้น เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างนั้นแหละ แต่มันจะลดเจตนาในการที่จะมุ่งตั้งใจฟังที่หู แต่มันจะมารู้อยู่ที่ใจ สังเกตดูเสียงที่กระทบแล้วก็ดับ เสียงที่กระทบแล้วก็ดับไป ดับไป อันนี้ก็จะสังเกตเห็นสภาวะของความเป็นอนิจจัง นี่การนั่งสมาธิพร้อมกับฟังธรรมะ ให้พยายามฝึกอย่างนี้ ให้ผ่อนคลายสบายๆ รู้ลมเข้าลมออก จะยาวจะสั้นก็แล้วแต่มันจะปรากฏ โดยไม่ต้องไปกะเกณฑ์หรือไปบังคับ แต่เบื้องต้นก็อาจจะบังคับหน่อย พอคุ้นเคยกับลมเข้าลมออกแล้วก็ปล่อย ให้เป็นธรรมชาติ ให้เป็นธรรมชาติ ถ้าใจจะแวบออกไปก็เพียงแค่เรารู้สึก รู้ว่ามันคิดออกไป เราก็รู้สึกที่ลมเข้าลมออก ทำให้ชำนิชำนาญให้ว่องไว แล้วก็ไม่ต้องไปแสดงความรู้สึกว่าใจไม่สงบ ใจทำไมฟุ้งซ่าน ทำไมคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันคิดก็ปล่อยให้มันคิดไป กลับมารู้ที่ปัจจุบันขณะ คือลมเข้าลมออกขณะนั้นๆ อยู่ โดยไม่ต้องไปตั้งเจตนาว่าจะให้มันอยู่กับลมตลอด หรือจะตั้งใจที่จะฟังให้มันเข้าใจตลอด คือปล่อยให้มันเป็นไปตามสภาวะของมันเลย เพียงแค่เรามาเรียนรู้ ดูการเปลี่ยนแปลง ดูความรู้สึกนึกคิดที่มันไม่คงที่ ซัดส่ายไปตามเหตุ ตามนิสัย ตามอัธยาศัยที่มันจะปรุงไป แต่เราก็ผ่อนคลายให้ใส่ใจไว้ว่า สิ่งที่ได้รับรู้รับทราบนี้ไม่ใช่เรา แต่เป็นเพียงแต่สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าทราบเท่านั้นเอง แล้วก็ดับไปจบไป อันนี้จะเป็นฐานพลังจิตที่จะใช้ในการดำเนินชีวิต เราจะปลดปล่อยปลดปลงกับเรื่องราวปัญหาที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตได้ดี คือมารู้จักปลงปลดปลงปล่อยวางได้เร็ว ใจจะนิ่งสงบไม่หวั่นไหว กับเสียงที่มากระทบบ้าง กับรูปที่มาปรากฏเห็น เกิดความชอบใจไม่พอใจ มันก็จะเป็นเหตุทำให้เราล่วงละเมิดศีล เป็นปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจารได้ มันก็เป็นการสร้างอกุศลกรรมขึ้นมา แต่ถ้าใจเราหนักแน่นรู้เท่าทันอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ถึงมันจะเกิดขึ้นภายในใจ แต่มันก็ไม่ออกมาทางกายทางวาจา เป็นแค่เพียงทางมโนกรรม แต่ถ้าเรามีสติระลึกรู้เท่าทันอารมณ์นั้นๆ ทั้งยินดีบ้าง ทั้งยินร้ายบ้าง เรารับรู้รู้เท่าทัน มันก็เป็นเหตุทำให้เกิดมีความละอายแก่ใจ จะรู้จักผิดจักถูก ผิดชอบชั่วดี มันจะพิจารณาใคร่ครวญ บอกตนเองสอนตัวเองได้ วันนี้จะนำเรื่องราวพระสูตรที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกที่ท่านได้จารึก ได้บันทึกเอาไว้ อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 14 อุปริปันธาตนะ ที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตาม เป็นบุรุษก็ตาม ละปาณาติบาตแล้ว คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้ที่เว้นขาดจากการทำปาณาติบาต วางอาชญา วางศัสตราวุธได้ มีความละอาย มีความเอ็นดู อนุเคราะห์เกื้อกูลในสรรพสัตว์ บุคคลนั้นจะเป็นเหตุทำให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พร้อมพรั่งสมาทานไว้อย่างนี้ คือตั้งเจตนาไว้อย่างดี หากตายไปแล้วไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์ จะเกิดในที่ใดๆ ในภายหลัง ก็จะเป็นคนที่มีอายุยืน นะ คนที่มีอายุสั้นพลันตาย 3 วันดี 4 วันไข้ ให้รู้เถิดว่า บกพร่องเรื่องศีลข้อที่ 1 คือปาณาติบาต ศีลข้อที่ 1 จะล่วงละเมิดได้ก็เพราะอาศัยความโกรธ ความโกรธก็เกิดมาจากความ ไม่พอใจ หรืออาจจะเกิดจากความโลภในการฆ่า ที่อยากจะได้นี่มันก็เป็นมาจากความหลง นี่กิเลส ไฟสามกองนี้ที่เป็นตัวชักใยอยู่เบื้องหลัง ถ้าเราอยากจะมีอายุยืนก็ตั้งเจตนาดีๆ เห็นคุณของการรักษาศีลข้อนี้ การที่เราเจ็บป่วยไม่สบายหรือเกิดอุบัติเหตุทางร่างกายทางสุขภาพ ให้รู้เถอะว่านั่นก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่เกิดจากการล่วงละเมิดปาณาติบาต แล้วท่านก็กล่าวต่อไปว่าดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตาม เป็นบุรุษก็ตาม เป็นผู้ที่มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ ด้วยฝ่ามือด้วยก้อนหิน ท่อนไม้ศัสตราวุธให้เขาตายไป จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พร้อมพรั่งสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดในที่ใดๆ ในภายหลังจะเป็นบุคคลที่มีโลกน้อย อันนี้ก็เกี่ยวกับศีลข้อที่หนึ่งที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตาม เป็นบุรุษก็ตาม ย่อมเป็นผู้ให้ข้าว ให้น้ำ ให้ผ้า ให้ YAN พาหนะ ดอกไม้เครื่องหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่ที่อาศัย ให้ประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปถ้าไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดในที่ใดๆ ในภายหลัง จะเป็นคนผู้ที่มีโภคสมบัติมาก อันนี้บางท่านอุบัติบังเกิดขึ้นมามีมรดก เป็นหลายๆ หลายพันล้าน เกิดบนกองเงินกองทอง นั่นก็แสดงว่าบุคคลนั้นได้ให้ข้าวให้น้ำให้ผ้าให้ที่พักที่อาศัย ดังนี้อย่างที่ได้กล่าวไว้ ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นสตรีก็ตาม เป็นบุรุษก็ตาม เป็นคนไม่มักโกรธ ไม่มากด้วยความเคียดแค้นโกรธเคือง ถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดเคือง ไม่โกรธ ไม่พยาบาท ไม่มาดร้าย ไม่ทำความโกรธ ความร้าย และความเครียด ผูกอาฆาตพยาบาทให้ปรากฏ เมื่อเขาตายไปแล้ว ย่อมถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดในที่ใดๆ ในภายหลังบุคคลนั้นจะเป็นผู้ที่ เป็นคนที่น่าเลื่อมใส ฉะนั้นการโกรธหงุดหงิดโมโหฉุนเฉียว โทสะเผารนจิตใจของตนแล้ว ก็ดูไม่น่ารัก ไม่น่านับถือ แต่ถ้าบุคคลใดที่สามารถระงับความโกรธได้ อานิสงส์ก็จะเป็นคนที่น่ายำเกรง น่าเคารพนับถือ แม้แต่ในปัจจุบันก็ตาม หรือในอนาคต หรือในสัมปรายภพก็ตาม อันนี้อานุภาพของเป็นคนไม่มักโกรธ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ได้ก็ให้เห็นโทษของความโกรธและหมั่นเจริญเมตตา ให้กับตนเองและผู้อื่นอย่างนี้เป็นต้นก็ได้ ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม เป็นผู้ที่มีจิตใจไม่ริษยา ย่อมไม่ริษยา ไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉาริษยาในลาภสักการะ ความเคารพนับถือการกราบไหว้การบูชาของคนอื่น เขาตายไปย่อมถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มาก คือมีฐานะมีตำแหน่ง มียศถาบรรดาศักดิ์สูง แต่ในทางตรงกันข้ามถ้ามักอิจฉาริษยา ในคุณงามความดีของคนอื่น เห็นเขาดีแล้วก็มักอิจฉา อันนี้ก็เป็นไปด้วยความโกรธ อิจฉาก็ทำให้ตาร้อน ความโกรธไฟแห่งความโกรธมันเผาตา ไม่มีเมตตา จึงไปอิจฉาเขา ไม่มีกรุณา ไม่มีมุทิตา เห็นคนอื่นได้ดีก็อิจฉาเขา อันนี้ก็จะเป็นเหตุทำให้เป็นคนต่ำต้อย ถ้าไปเกิดก็เกิดในตระกูลต่ำอย่างนี้เป็นต้น ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตาม เป็นบุรุษก็ตาม เป็นคนไม่กระด้าง ไม่เย่อหยิ่ง ย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ลุกลับคนที่ควรลุกลับ ให้อาสนะแก่สมควรแก่อาสนะ ให้ที่พักที่อาศัย ให้ทางแก่คนที่สมควรให้ทาง สักการะเคารพ แก่บุคคลผู้ที่ควรเคารพที่ควรนับถือ บูชาคนที่ควรบูชา เขาตายไปแล้วย่อมถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาพรั่งพร้อม สมาทานไว้อย่างนี้หากตายไป ไม่ไปสุคติโลกสวรรค์ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดในที่ใดๆในภายหลังของบุคคลนั้น จะเกิดในตระกูลสูง ความไม่กระด้างกระเดื่อง ความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้เป็นบุญส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะกระทำได้ ให้ลดละทิฏฐิมานะของตน ยิ่งอ่อนน้อม นอบน้อมเคารพควรบุคคลที่ควรเคารพสักการะบุคคลที่ควรสักการะ อย่างนี้ก็เป็นบุญนะ อย่างที่ได้กล่าวจะได้เกิดในตระกูลสูง จะได้มีการศึกษาที่ดี การเป็นอยู่ก็ดีขึ้น ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม ย่อมเป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือสมณพราหมณ์ แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำย่อมไปไม่เป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสิ้นทุกข์ตลอดกาล หรือว่าอะไรเมื่อทำแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขตลอดกาล เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาพรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ ไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์ จะไปเกิดในที่ใดๆ ในภายหลังนั้นบุคคลนั้นจะเป็นผู้ที่มีปัญญา อันนี้ชัดเจนเราท่านทั้งหลาย ถึงเราจะไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเข้าหาสมณพราหมณ์ ครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ทรงธรรมทรงวินัย เราก็สามารถที่จะค้นคว้าศึกษาหาได้ จากโลกอินเทอร์เน็ต จากโซเชียล ก็สามารถที่จะศึกษาได้ว่าอะไรเป็นกุศลและอกุศล อะไรควรทำไม่ควรทำ อะไรมีโทษไม่มีโทษ อะไรควรเสพไม่ควรเสพ การได้ยินได้ฟังธรรมะนี้ก็เป็นเหตุทำให้เป็นบุคคลที่มีปัญญา เมื่อบุคคลผู้มีปัญญาแล้วไปอยู่ในสถานที่ใดในสังคมใด บุคคลนั้นก็จะได้รับการยอมรับในการให้เกียรติได้เป็นผู้นำ การที่มีผู้นำที่มีปัญญา ถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำก็ควรที่จะศึกษาธรรมะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมะ มีความสุขในโลกปัจจุบันด้วย แม้แต่ละกายอัตภาพนี้ก็เป็นเหตุทำให้ไปสุคติโลกสวรรค์ได้ เห็นไหม เพราะนั้นสำคัญนะ ท่านทั้งหลาย บางทีการทำบุญก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการเสียสละข้าวของเงินทองแต่เพียงอย่างเดียว แต่ก็สามารถที่จะทำบุญได้ ด้วยการเจตนาในการรักษาศีล ศีลห้าเป็นต้น หรือเป็นบุคคลที่มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน การไม่เย่อหยิ่งถือตัว ไม่สำคัญตนนะ หรือการศึกษาธรรมะ การเข้าหาครูบาอาจารย์สอบถาม ก็จะได้เป็นมีผลมีอานิสงส์มากอย่างที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ เพราะนั้นการที่เราท่านทั้งหลาย มีจิตใจที่ตั้งตนไว้ชอบ อัตตปณิธิ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก คือตั้งใจที่จะฝึกฝนตนให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ได้อาศัยความโอ้อวดเย่อหยิ่งถือตัว แต่มีจิตใจที่จะฝึกฝนพัฒนาตนให้ห่างไกลจากความโลภโกรธหลง บุคคลนั้นจะเป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย ไม่ถือเนื้อถือตัว ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในปัจจุบันด้วย ในอนาคตหรือในสัมปรายภพด้วย อันนี้ก็เป็นคุณค่าในการได้ฟังพระสัทธรรม ฉะนั้นการได้นำธรรมะมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ นะสุขกายโมสุขใจ พุทธผ่องใส ทาปลอดภัยยะใจเย็นเห็นธรรมมั่งคั่งร่ำรวย โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ